แต่ว่าตอนนี้เอง แอปหลอกลวง เว็บหลอกลวงก็โอ้โหมากันทีเหลือเกิน
ครับ คือสองส่วนฮะ
ค่ะ
แอปหลอกลวงลิงก์หลอกลวงสำหรับแก๊งมิจฉาชีพ อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ในเรื่องของระบบความปลอดภัย ซึ่งรัฐบาลนะไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีดีท่านโฆษกรัฐบาล หรือผู้เชี่ยวชาญที่รู้เรื่องนี้เนี่ยก็ยืนยันว่าระบบเนี้ยมันเป็นระบบมาตรฐานป้องกันเรื่องการแฮ็กกันอะไรสูงสุด และไม่สามารถทำได้
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าห่วงก็คือเรื่องหลอกลวงถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
แก๊งมิจฉาชีพ
แก๊งมิจฉาชีพบางทีโทรมาบอกเอาลงทะเบียนหรือยังลองดูลิงก์นี้อะไรแบบนี้หน่วยงานหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะช่วยเหลือและก็ดูแลเรื่องนี้นะคะนั่นก็คือตำรวจสอบสวนกลางค่ะวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้ไปพบกับทางผู้บริหารของตำรวจสอบสวนกลางก็คือทางท่านพลตำรวจโทจิรเดช
ครับ ใช่
ขออภัยค่ะจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะและท่านก็ยังเจอกับท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและเจ้าหน้าที่ของตำรวจสอบสวนกลางคือการเดินทางไปครั้งนี้นอกจากจะไปตรวจแถวกองเกียรติยศแล้วท่านก็ไปติดตามงานของทางสอบสวนกลางท่านชื่นชมนะคะท่านบอกทำงานเป็นมืออาชีพจริงๆแล้วมีหลายเรื่องที่ถูกร้องบ้างถูกแบบเหมือนแบล็กเมย์บ้างแต่ไม่สะทกสะท้านเลยเพราะว่าทำทุกอย่างเกี่ยวข้องตามกฎหมายเป็นหน่วยงานหนึ่งเลยที่มั่นใจได้เลยว่ายึดมั่นในหลักการอย่างแท้จริง
คือนายกก็ไปเยี่ยมหลายหน่วยงานนะ
ค่ะ
แต่หน่วยงานนี้ได้รับคำชมเต็มๆเลยนะ
ค่ะ
หน่วยงานอื่นนี่ขีดเส้นต้องกี่วันเอาผลงานมาดูยังไม่พอใจ นายกบอกด้วยนะครับว่าปัจจุบันโลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะฉะนั้นเรื่องดิจิทัลเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐบาลที่สนับสนุนทุกด้านรวมถึงเรื่องของ Nation CCTV ที่เราดูอยู่ เป็นเรื่องใหญ่มากพอสมควรครอบคลุมในหลายมิติมีการพูดกันเยอะมากจึงขอให้นโยบายหาก ตำรวจสอบสวนกลางคิดว่าสามารถเริ่มได้ก็เริ่มนะของตัวเองไปก่อนหรือจะทำร่วมกับหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมหรือกทมรัฐบาลยินดีสนับสนุนงบประมาณจะเป็นในการควบรวมกับทุกหน่วยงานเข้ามาทำให้ข้อมูลเราเนี่ยฉับพลันรวดเร็วและสามารถติดตามผู้ก่อการ ร้ายและอาชญากรรมเนี่ยได้อย่างรวดเร็วขึ้นฮะ
ท่านบอกว่าปัญหาอาชญากรรมต่างๆนี้ถ้าใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามานะคะรับรองได้เลยว่ามันจะช่วยทำให้ง่ายขึ้นแต่อย่างหนึ่งที่ท่านอยากจะบอกก็คือว่า ตอนนี้กำชับเลยนะถ้าใครก็ตามที่เอาชื่อตัวท่านเองคือตัวท่านนายกเศรษฐาเนี่ยหรือเอาชื่อคนในการเมืองมาแอบอ้างแล้วกดดันบอกว่าคดีนั้นคดีนี้มีคนนี้อยู่เบื้องหลังมีคนนี้สนับสนุนอยู่อย่าไปยุ่งอย่าไปเกี่ยวนะท่านบอกไม่มีเลยนะอย่าไปฟังทำเดินหน้าของตัวเองเต็มที่ตรงไปตรงมาอย่างที่เคยทำปกติได้เลย
ครับ อ่ะฟังเสียงนายกย้ำเรื่องนี้ฮะ
ครับเรื่องที่เราไม่ค่อยอยากจะพูดกันแต่ผมก็ต้องพูดนะครับว่า แรงกดดันทางด้านการเมือง หรือว่าการที่จะมาก้าวก่ายเนี่ยก็มีเยอะ นะครับ ผมในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยผมไม่ยอม ต้องยืนยันเลยนะครับ ต่อหน้าพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ว่าการคดีต่างๆ คดีที่เป็นไฮโปรไฟล์ต่างๆ ที่ท่านนำเสนอไปแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่ามีการก้าวก่าย เยอะ นะครับ แต่ผมขอเป็นกำลังใจแล้วก็ยืนยันตรงนี้นะครับ ต่อหน้าพี่น้องสื่อมวลชนว่าถ้าเกิดมีการเอาชื่อผมไปอ้าง ชื่อการเมืองไปอ้างเนี่ยผมไม่ยอม นะครับ ทุกอย่างว่ากันไปตามหลักกฎหมาย ดำเนินการถึงที่สุด นะครับ ขอให้เป็นองค์กรที่เป็นตัวอย่างที่ดี
อีกเรื่องหนึ่งครับคุณชาดา
ค่ะ
ที่นายกย้ำทุกครั้งที่จะไปเยี่ยมหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ตำรวจทหาร นั่นคือเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ครั้งนี้ก็เช่นกัน นายกบอกเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เป็นเรื่องสำคัญเพราะปัจจุบันเนี่ย ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความก้าวหน้าเนี่ยทำให้มันมีคนตั้งอยู่บนความประมาท เพราะหน่วยงานที่ดูแลการปราบปรามต้องดูแลตัวเอง อยากให้ผู้บังคับบัญชาหน่วยเนี่ยกำชับลูกน้องในเรื่องยุทโธปกรณ์ต่างๆ ต้องพร้อม โดยเฉพาะการปราบปรามยาเสพติด ซึ่งเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลเนี่ยอยากให้เข้มงวด
ท่านนายกท่านพูดถึงกรณีที่เราเปิดให้ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตกันไปใช่ไหมคะปรากฏว่าพอเปิดให้ลงทะเบียนแล้วแน่นอนท่านก็บอกว่ามันก็มีทั้งเว็บปลอมเว็บเถื่อนเกิดขึ้นมากมายเลยทีนี้ก็เลยอยากจะให้สอบสวนกลางเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลอย่างเดียวไม่พออาจจะต้องกระจายข่าวด้วยไปประชาสัมพันธ์บอกประชาชนว่าวิธีการในการดูเพื่อป้องกันมิจฉาชีพเหล่านี้มาหลอกลวงเพื่อป้องกันอาชญากรรมไซเบอร์ทำยังไงท่านบอกพูดไปเถอะนะกระจายข่าวไปเลยโอ้อวดไปเลยว่าตัวเองทำได้ว่าตัวเองเตือนประชาชนอย่าไปคิดว่าการที่จะไปประชาสัมพันธ์หนักๆอ่ะมันเป็นการโอ้อวดโชว์ผลงานเกินไปจริงๆแล้วไม่เลย
ครับ ครับ ฮะ ฮะ ครับ
ทำเต็มที่ไปเลยดีกว่า
ที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็มีคลิปมีในเตือนภัยรูปแบบแปลกๆมาตลอดนะ
ค่ะแล้วท่านบอกอย่างเงี้ยปล่อยออกมาเลยไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาวิจารณ์ยังไงก็แล้วแต่นี่ถือว่าเป็นการทำงานเตือนประชาชนอย่างแท้จริงนะคะ
ครับ ครับ